สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชารีทาโร่นะคะ จะมาพาเพื่อนๆทำแกงขี้เหล็กนะคะ จากดอกฟันสิงโตหรือดอก maskros นะคะ แกงได้2แบบนะคะ แกงแบบหนึ่งก็จะใส่หมู อีกอันหนึ่งก็จะใส่แคบหมู แล้วก็เผ็ดหน่อยนะคะ กินกับข้าวหรือกินกับสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ เพราะปกติก็ทำกินทุกปีนะคะ แล้วก็มันเป็นยาด้วยนะ ดอก maskros ดอกฟันสิงโตเนี่ย มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ หรือเดือนไม้ของประเทศสวีเดนเนี่ยค่ะ ดอก maskros หรือดอกฟันสิงโตหรือเรียกว่าขี้เหล็กนะคะ มันจะเป็นต้นอ่อนกำลังดีนะคะ เริ่มออกดอกตูมๆนะ แล้วก็จะถอนทั้งต้นมาเลยค่ะ จริงๆแล้วจะใส่รากไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วิว่ามันใช้เวลานานในการต้มนะคะ ก็ไม่เอารากนะคะ เอารากเนี่ยตัดออกไปแล้วก็ไปตากแดด เอาไว้ทำน้ำชานะคะ ไว้ชงชากินนะคะ มีประโยชน์นะคะ ทั้งต้นทั้งรากเลย เป็นทั้งยาบำรุงแล้วก็ประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ ลองไปเปิดศึกษากันดูนะคะ หาดูใน Google เราเก็บเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เอามาล้างน้ำ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หม้อต้มเลยค่ะ ต้มสักประมาณ 5 นาทีก็พอนะคะ เพราะมันไม่ได้ขมมากนะ แต่เพียงแต่ต้มเพื่อให้มันเปื่อยง่ายแค่นั้นเองนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้เอามาลวกหรือมาต้มก่อนนะ อันนี้ลวกเสร็จแล้วนะคะ 5 นาที แล้วก็รินน้ำทิ้ง ผัดพริกแกงกับกะทินะคะก่อน อุ๋ยใช้ Red Curry Paste นะคะ พริกแกงแดงค่ะ ธรรมดาสำเร็จรูปนะ ใครมีพริกแกงตำเองใช้ได้เลยค่ะ พอเราผัดได้สักพักนะคะ พอเครื่องแกงหอมละ ทีนี้เราก็เอาหมูใส่ ใครมีหนังควายหนังเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครชอบอะไรก็เอาใส่นะ หรือจะใส่แคบหมูก็ได้ อันนี้เป็นหมูหั่นแช่แข็งเอาไว้นะคะ ก็เลยออกมามันก็สภาพเป็นแบบนี้ พอผัดสุกแล้วก็ใส่หางกะทิที่เหลือลงไปนะคะ ก็เติมน้ำนิดหน่อย ทีนี้ พอเราผัดสุกแล้วนะคะ หมูสุกแล้วเราก็ เอาขี้เหล็กของเราเลยmaskros หญ้าฟันสิงโตเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป บางคนจะใช้แค่ดอกนะคะ แต่ของอุ๋ยเนี่ยคือ เอาทั้งต้นทั้งใบไปเลยนะคะ ถ้าใส่รากลงไปด้วยได้คงจะใส่ แต่กลัวมันจะเหนียว เคี้ยวยากอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน เพราะเด็กกินด้วยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ กินง่ายๆนะคะ แต่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลย
Man kanske ska smaka. Det kanske inte smakar. Man kanske borde smaka lite först.
Så good. อันนี้อุ๋ยแบ่งออกมาปรุงเพิ่มนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเพิ่ม แล้วก็ใส่ แคบหมูนะคะ ให้มันแซ่บๆเดี๋ยว
Smakar gott.
Med lite ketchup på. Ska inte du ha ketchup, Alex?
Jag har.
Ja.
Vad smakar det?
ฟินเมีย เรียบร้อยค่ะ อร่อย เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ เราสามารถ เก็บมาแล้วก็ลวก ลวกแล้วแช่แข็งไว้ก็ได้ค่ะ อยากจะกินตอนไหนก็เอาออกมาทำกินนะคะ มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็